สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัด DLTV ชุดที่ สามสิบสาม แล้วนะครับ ในบทที่ หก นะ รูปเรขาคณิตสองมิตินะครับ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับ การหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิตสองมิตินะลูก สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์ คุณครูก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับ โจทย์วันนี้นะลูก โจทย์ให้เราวิเคราะห์นะครับ โจทย์ปัญหาแล้วก็หาคำตอบ ข้อหนึ่งนะครับ ป้ายโฆษณารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ มีพื้นที่อยู่ สองร้อย ตารางเมตร ออกแบบไว้สำหรับติดรูปสินค้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ที่มีฐานยาวนะครับ เป็น สิบสอง เมตร สูง แปด เมตร นะครับ โจทย์ถามว่า ป้ายโฆษณานี้จะเหลือพื้นที่ว่างสำหรับเขียนข้อความเท่าใด เขียนสิ่งที่โจทย์ถามลงไปนะครับ ป้ายโฆษณานี้ จะเหลือพื้นที่ว่าง สำหรับเขียนข้อความเท่าใด อ่ะต่อไปสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ นะ โจทย์กำหนดพื้นที่มาให้ใช่ไหมอ่ะเขียนไปเลยนะครับ โจทย์กำหนดพื้นที่ สองร้อย ตารางเมตร แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมครับ ยาว สิบสอง เมตร แล้วก็ความสูง แปด เมตรนะครับ อ่ะต่อไปข้อสาม พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหาได้อย่างไรอ่ะคำถามนี้นะครับ เราตอบลงไปเลย สูตรนะครับ เขียนสูตรเข้าไป สูตรพื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ อ่า อย่างนี้เราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหม พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานสูตรก็คือความยาวฐานคูณความสูง อืม ข้อสี่ ป้ายโฆษณานี้จะเหลือพื้นที่ว่างสำหรับเขียนข้อความเนื้อหาได้อย่างไรนะครับ ก็คือนำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากลบด้วยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะอ่ะเราเขียนลงไป พื้นที่สำหรับเขียนข้อความนะครับ เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ลบด้วยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน อ่ะทีนี้เรามาแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบกันนะครับอ่ะเราก็หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก่อนนะครับ เขียนไปเลยหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน อืมก็คือความยาวฐานคูณความสูงใช่ไหมเขียนสูตรลงไปความยาวฐานนะครับ คูณความสูง จากนั้นเราก็แทนค่าไปเลยฐานคือสิบสองใช่ไหมสูงคือแปดนะครับหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ สิบสอง แปด เก้าสิบหกเราก็เขียนไปเลยเก้าสิบหกตารางเมตรอ่ะทีนี้ได้มาแล้วนะครับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้เก้าสิบหกตารางเมตรทีนี้เขียนดังนั้นเลยนะครับดังนั้นพื้นที่สำหรับเขียนข้อความเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากลบด้วยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ จากนั้นเราแทนค่านะลูก เวลาแทนค่าดูที่โจทย์ โจทย์ให้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมาแล้วก็คือ สองร้อย ตารางเมตรใช่ไหม ทีนี้จะลบด้วยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเมื่อกี้เราหามาแล้วนะครับ ก็คือ เก้าสิบหก ตารางเมตร นำ เก้าสิบหก มาใส่ นะครับ หน่วยเป็นตารางเมตรเหมือนเดิม สองร้อย ลบด้วย เก้าสิบหก ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสี่ ตารางเมตรนั่นเอง เห็นไหม จบแหละ แค่นี้ง่ายมากเลยนะครับ นะ เขียนตอบเป็นเลขไทยนะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ นงนุชทำป้ายไฟนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ที่มีความยาวของเส้นทแยงมุมนะครับ ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ สามสิบสอง เซนติเมตร ราคา หกร้อยสี่สิบ บาท โจทย์ถามว่าป้ายไฟนี้ราคาตารางเมตรละกี่บาทนะครับ อ่ะ เราเขียนสิ่งที่โจทย์ถามเข้าไปนะครับ ป้ายไฟนี้ราคาตารางเมตรละกี่บาท โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะครับ ก็คือกำลังจะสั่งป้ายไฟใช่ไหม นะครับ ป้ายไฟรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นะครับ ที่มีเส้นทแยงมุมยาว ยี่สิบ ซม นะครับ และ สามสิบสอง ซม ราคา หกร้อยสี่สิบ บาท รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ มีลักษณะอย่างไร อ่ะ อันนี้ไม่ยาก รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านแต่ละด้านยาวเท่ากัน นะครับ ด้านตรงข้ามขนานกันนะ มุมทุกมุมจะไม่เป็นมุมฉากนะครับ นะ เอาเขียนอธิบายเข้าไปนะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก เนี่ยแค่นี้นะก็จะครอบคลุมนะครับ มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนะลูก ถ้ามุมทุกมุมเป็นมุมฉากก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทันทีนะครับ ต่อไปข้อสี่หาจำนวนเงินที่นงนุชต้องจ่าย นะครับ เวลาหาจำนวนเงินจะต้องหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก่อนใช่ไหม จากนั้นนำพื้นที่ที่หาได้ไปหารด้วยราคาค่าจ้าง นะครับ ก็คือหกร้อยสี่สิบนั่นแหละ อ่ะ แสดงวิธีหาคำตอบกันเลยนะครับ เราเขียนวิธีทำ ทำเป็นขั้นเป็นตอนนะลูก หาพื้นที่ก่อนนะครับ หาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะ สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุมนะครับ อ่ะ เขียนเลยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับยี่สิบ แล้วก็คูณกับสามสิบสองนั่นเองนะครับ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร อ้าว หาเลย สอง หนึ่ง สอง สองคูณสิบ เป็นยี่สิบ เพราะฉะนั้นจะเหลือเป็นสิบคูณกับ สามสิบสอง นะตอบได้เลยก็คือ สามร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตรนะครับ โอเค อ่ะ ได้มาแล้วพื้นที่ใช่ไหม ทีนี้เราต้องเทียบใช่ไหมครับ พื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเซนติเมตรนะลูก เท่ากับ หนึ่ง ตารางเมตร นะ อันนี้นะครับ เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ แล้วพื้นที่ สามร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตรนะ จะเท่ากับ สามร้อยยี่สิบ เนี่ย ไปหารด้วย หนึ่งหมื่น นะลูก จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง ตารางเมตรนะครับ อ่ะ ดังนั้น ป้ายไฟนี้ราคาตารางเมตรละ นำราคา หกร้อยสี่สิบ ที่โจทย์ให้มาใช่ไหม หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สามสอง นะครับ ไปคำนวณในเครื่องคิดเลขก็ได้นะครับ นะ กดเครื่องคิดเลขนะ จะได้คำตอบก็คือ สองหมื่น บาท ตารางเมตรละ สองหมื่น บาทนะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ อ่า ต่อไปข้อสามนะลูก สนามหญ้านะครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู มีความยาวรอบรูป ห้าสิบ เมตร ด้านที่ไม่ขนานกันด้านหนึ่งยาว แปด เมตร และอีกด้านหนึ่งยาว สิบสอง เมตรนะครับ ด้านที่ขนานกันมีระยะห่าง แปด เมตร โจทย์ถามว่าสนามหญ้านี้มีพื้นที่เท่าใด อ่ะ เขียนเข้าไปนะครับ โจทย์ถามอะไรก็คือสนามหญ้านี้มีพื้นที่เท่าใด อ่ะ โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะครับ กำหนดความยาวรอบรูปใช่ไหม ห้าสิบ เมตร ด้านที่ไม่ขนานกัน ด้านหนึ่งนะครับ ยาว แปด เมตร อีกด้านหนึ่งยาว สิบสอง เมตร อ่า ระยะห่างก็คือความสูงใช่ไหมครับ ความสูง แปด เมตร อืม โอเค รูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีลักษณะอย่างไรนะครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือมีด้านตรงข้ามขนานกันเพียงหนึ่งคู่นะครับ อืม เขียนลงไป มีด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่ นะหาพื้นที่ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็เขียนสูตรเข้าไปนะครับ สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะลูก ก็คือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนาน คูณความสูงนะครับ มาแสดงวิธีทำหาคำตอบกันเลย เขียนวิธีทำเข้าไปนะ อ่ะ เราแทนค่าเลยนะครับ เขียนสูตรเข้าไป พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานคูณความสูงนะอ่ะอันนี้เราก็แทนค่าได้เลยนะครับ ความยาวด้านคู่ขนานก็คืออะไรบวกกัน เอาผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานนะครับ ก็คือ สามสิบ ใช่ไหมคูณด้วย แปด นะครับ หน่วยเป็นตารางเมตร อ่ะทีนี้ สามสิบ ตัวนี้มาจากไหนนะครับ สามสิบ มาจาก ห้าสิบ ซึ่งเป็นความยาวรอบรูปใช่ไหมลบด้วยด้านที่ไม่ขนานกันนะครับ ก็คือ แปด กับ สิบสอง เนี่ยพอลบกันแล้วจะเหลือ สามสิบ นะนำมาใส่ ได้คำตอบก็คือนำสองหารตัวเองได้หนึ่งครั้ง สองไปหาร สามสิบ ได้ สิบห้า นะครับ สิบห้าคูณแปด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร เขียนดังนั้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร เขียนตอบเลขไทยครับ อ้าว ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสี่นะ ลุงชัยต้องการปลูกข้าวโพดบนที่ดินรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่มีด้านคู่ขนานกันยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร และ สองร้อย เมตรนะครับ ซึ่งมีระยะห่าง แปดสิบ เมตรเนี่ย แปดสิบ คือความสูงนะ อ่ะ ถ้าลุงชัยนำเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะครับ ไร่ละ สามจุดห้า กิโลกรัมนะ โจทย์ถามว่าลุงชัยต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดอย่างน้อยกี่กิโลกรัมนะครับ อ้าว เขียนไปสิ่งที่โจทย์ถาม ลุงชัยต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดอย่างน้อยกี่กิโลกรัมนะประโยคสุดท้ายนะครับ คือสิ่งที่โจทย์ถามนะ ใส่ลงไปให้หมด สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหม ด้านขนานกันยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ และ สองร้อย เมตรนะลูก ด้านคู่ขนานได้มาแล้ว ซึ่งมีระยะห่างนะครับ ระยะห่างก็คือความสูง ความสูง แปดสิบ เมตรนะ อืม ทีนี้จะต้องใช้เมล็ดพันธุ์ไร่ละ สามจุดห้า กิโลกรัม อ่ะ เขียนเข้าไป ใช้เมล็ดพันธุ์ไร่ละ สามจุดห้า กิโลกรัม สามกิโลครึ่งนะครับ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือมีกี่ไร่นะครับ แล้วก็คูณด้วย สามจุดห้า นะ จบเลยนะครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีลักษณะเป็นอย่างไร รูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือมีด้านขนานกันเพียงหนึ่งคู่นะครับ เหมือนข้อเมื่อกี้เลย เมื่อโจทย์มาถึงข้อสี่นะครับ โจทย์ก็ให้เราหาวิธีการหาปริมาณเมล็ดพันธุ์ใช่ไหม อ่า เราก็เขียนไปเลย นำจำนวนไร่นะครับ คูณด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะ ไร่ละ สามจุดห้า กิโลกรัมใช่ไหมครับ นี่นะ เมื่อเราได้แล้วเราแสดงวิธีทำเลยนะครับนะเขียนวิธีทำเข้าไป วิธีทำก็ไม่ยากเราก็หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูขึ้นมาก่อนใช่ไหมอ่ะนะครับใส่สูตรเข้าไป จากนั้นเราก็แทนค่านะครับ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนาน ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบวกกับสองร้อยใช่ไหมโจทย์ให้มา เสร็จแล้วคูณด้วยความสูงก็คือแปดสิบ หน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ นี่ไม่ยากเลยเห็นไหมแค่แทนค่าเอง แต่ต้องบวกให้ถูกนะลูกหนึ่งร้อยยี่สิบบวกสองร้อยก็คือสามร้อยยี่สิบ เสร็จแล้วก็คูณด้วยแปดสิบนะครับ อืมสำรวจหาตัวหาร สอง หนึ่ง สอง สองไปหารแปดสิบได้สี่สิบ จากนั้นจะเหลือเป็นสามร้อยยี่สิบคูณกับสี่สิบใช่ไหมครับ ได้คำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ตารางเมตร อืมทีนี้หน้าที่ของเราก็คือแปลงส่วนนี้แปลงให้เป็น ไร่ใช่ไหมครับ เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลย ทุกคนเขียนตามพื้นที่ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร เท่ากับหนึ่งไร่ แล้วพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ตารางเมตรจะเท่ากับกี่ไร่นะครับ เขียนลงไปเลยบรรทัดที่สอง พื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ตารางเมตร เท่ากับกี่ไร่ก็คือนำ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เนี่ย หารด้วย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตัดเลย ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ นำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตั้งหาร สิบหก นะครับ จะได้คำตอบคือ แปด ไร่ เห็นไหม ได้จำนวนไร่มาแล้วนะครับ เขียนดังนั้น จะต้องใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดใช่ไหม อืม เท่าไหร่ครับ เวลาทำเมื่อกี้เราก็ต้องนำ แปด คือจำนวนไร่ใช่ไหม คูณด้วย สามจุดห้า นะครับ คำตอบก็คือ ยี่สิบแปด กิโลกรัมนั่นเองนะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยนะลูก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในข้อที่สี่อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา แล้วก็แสดงวิธีทำนะครับ เกี่ยวกับปัญหาการหาพื้นที่ หรือว่าโจทย์ปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตสองมิตินะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดชุดที่ ส สิบสี่ แล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูอาร์มนะครับนะถ้าอยากจะทำการบ้านแล้วก็ฟังครูอาร์มพูดไปด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ามากดติดตามได้เลยนะครับนะคุณครูก็จะมาอธิบาย การบ้านให้หนูๆฟังในทุกๆ ครั้งเลยนะครับนะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ